สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ ก็วันนี้มารีวิวงาน macbook Air นะครับ ตัวนี้โมเดล A1932 นะครับ ก็เครื่องของลูกค้าเนี่ย ไปโดนน้ำมานะครับผม ครับ ไปโดนน้ำเข้าจอมานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับผม ถ้าดูผ่านกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวลองใส่รหัสเข้าไปดู พอใส่รหัสเข้ามานะครับ ถ้าเราเปิด หน้าสีขาวนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นแสงนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นคราบน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนฟิล์มนะครับ เพื่อแก้อาการน้ำเข้านะครับ ตรงนี้ ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนฟิล์มนะครับ ตัวฟิล์ม เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่ารอยแสงนะครับ ที่มันเคยขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ไม่มีละ นี่ครับ เป็นการแก้อาการ น้ำเข้าจอนะครับ โดยการเปลี่ยนฟิล์มจอ ชุดนี้นะครับนี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ไม่มีคราบไม่มีรอยแล้ว เนียนกิ๊บ โอเค ก็พร้อมส่งงานให้กับทางลูกค้านะครับผม ถ้าท่านใดนะครับมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถนำเครื่องนะครับมาแก้ไขได้นะครับ ที่ Smile IT Service ทุกสาขาเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่างต่ายครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ